วันนี้สำหรับคนที่ต้องการจะยืมเงินนะคะ เรามีเหรียญอยู่เราอยากจะยืมเงินทำยังไงดีนะคะ มาที่กระเป๋านี้เลยนะคะ EBIZ TOKEN กระเป๋า borrowing นะคะ กระเป๋าล่างสุด คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่มาหน้านี้นะคะ ก็จะบอกว่าอันนี้คือเลขกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็เรามีเงินอยู่ในกระเป๋า wallet ไม่มีเลยนะคะ เราไม่มีเงินแต่เรามีเหรียญนะคะ นี่เรามีเหรียญอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน เหรียญนะคะ อันนี้หลักประกันยังไม่มีนะ EBIZ ตอนนี้ราคา ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง นะคะ เราก็ลงมาเลยค่ะ อันนี้การให้ยืมนะคะ ถ้าอันล่างก็คือการยืมของฉัน แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะใช้คำว่า อ่า อันบนคือ my lending นะ เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ my borrowing นะคะ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษมาดูที่ตรงนี้นะคะ my borrowing อันนี้ borrow ก็คือเราจะยืม เราอยากยืมเงินเท่าไหร่ เราอยากยืมเงิน หนึ่งหมื่น นะคะ rate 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 ที่ตั้งนะคะ rate อัตราแลกเปลี่ยน อ่า EBIZ เท่าไหร่ดีนะคะ แล้วก็ ศูนย์ จุด อ่า มันก็จะขึ้นมานะคะว่าห้ามต่ำกว่า ศูนย์จุดสองสองเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็ห้ามสูงเกินกว่า ศูนย์จุดสามห้าเจ็ดสองหนึ่ง นะคะ อันนี้เราเอากลางๆแล้วกันนะคะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แล้วกันเนอะ เพราะว่าราคาวันนี้มัน ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ด อ่ะ เอาราคาณปัจจุบันเลยก็ได้ เท่าไหร่นะ เราก็ลงมาดู ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง เราก็ตั้งตามนี้เลยก็ได้นะคะ สามศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง ราคาตามหน้ากระดานเลย ระยะเวลาอยากยืมสัก หก เดือนนะคะ ตั้งไว้เลยค่ะ มันก็จะเขียนว่าเราจะต้องใช้เหรียญทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันสิบสองจุดหนึ่งสี่เจ็ด เนี่ยนะคะ เหรียญพอนะ เพราะเรามีแสนกว่าเหรียญนะคะ แล้วเราก็หลังจากที่ครบกำหนด หก เดือนแล้ว เราจะต้องใช้เงินคืน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ confirm เลยค่ะ สีฟ้าๆนี่นะคะ confirm borrowing confirm นะคะ ก็คือการยืมได้รับการ confirm แล้วนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นรายการมาข้างล่างเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู มันก็จะกลับมาหน้านี้ใหม่ เราก็เลื่อนลงไปนะคะ my borrowing อันนี้อันเดิมนะคะ ที่เมื่อกี้เราตั้งราคาไว้นี่ มันอยู่ข้างล่างนี่นะคะ เห็นไหม มันขึ้นคำว่า pending pending ก็คือรอนะคะ รอดำเนินการรอคนมาปล่อยให้เรายืมเงินนะคะ อันนี้เราตั้งไว้ว่าเราอยากยืม หนึ่งหมื่น นะคะ เหรียญทั้งหมดที่ต้องใช้นะคะ ค้ำประกัน สี่หมื่นสี่พันสิบสอง อ๋อไม่ใช่ เหรียญคือเขาคิดจาก คำนวณจากเรทที่เราตั้งนะคะ ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสิบสอง แต่เราต้องใช้ทั้งหมดนะคะ ในการค้ำประกันก็คือ เจ็ดหมื่น นะคะ ถ้าคิดง่ายๆ เจ็ดหมื่น เขาจะให้เงินเรา เจ็ดหมื่น คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะให้เงินเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญนะคะ อันนี้ค้ำประกัน เจ็ดหมื่นสามพัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะประมาณเท่านี้นะคะ สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ที่เขาเอาไปคำนวณคูณกับ ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง มันจะได้ เป็นเงินออกมานะคะ นี่จะได้เป็นเงินออกมา หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีเหรียญค้ำประกัน เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสี่ เหรียญนะคะ ค้ำประกันไว้ก่อนเท่านี้ เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ วันที่คืนเงินก็คือเราจะต้องจ่าย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ อันนี้ remain day ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีคนมาให้เรายืมนะ ถ้ามีคนมาให้เรายืมเมื่อไหร่ มันก็จะขึ้นมาเป็น เก้าสิบ วัน มันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ จนถึงวันที่ หนึ่ง เราก็คืนเงินนะคะ หรือว่าเราจะคืนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าวันที่ทำรายการคือวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ Active Date ก็ยังไม่มีนะ เพราะว่ายังไม่มีคนมาให้เรายืม Repayment Date ก็คือวันที่ต้องคืนก็ยังไม่มีนะคะ ต้องมีคนมาให้เราก่อนนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากลบรายการนี้เราก็ลบได้นะคะ กดนี้แล้วเราก็ลบเลย หรือว่าอันนี้ค่ะ repayment ก็คือถ้าเรายืมสำเร็จแล้วนะคะ ปุ่มนี้ไว้สำหรับวันไหนที่เราต้องการคืนเงิน เราก็มาคลิกปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันแรกที่เราได้เงินมาห้ามคลิกปุ่มนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคลิกปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราคืนเงินทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกดเล่นนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเดียวที่ห้ามกดนะคะ ถ้ากดปุ๊บแปลว่าเราคืนเงินปั๊บเลยนะ เพิ่งจะยืมมาได้หนึ่งวันเราอยากดูว่าเอ๊ะปุ่มนี้แปลว่าอะไร ไปกดดูกลายเป็นว่าเราคืนเงินเขาไปเลยนะ อุตส่าห์ยืมเงินมาเสียค่าดอกเรียบร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ต้องยืมมาได้วันเดียวยังไม่ทันใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามไปกดนะคะ ให้วันมันเหลือสัก เอ่อ สิบ วัน แปด วัน เจ็ด วัน หรือว่าถ้ากลัวลืมอ่ะ เราเรามีเงินเราเอาไปหมุนได้พอแล้วมีเงินเราสองเดือนเราพอใจแล้วเราก็คืนได้นะคะ เราก็แค่มาคลิกปุ่มนี้เท่านั้นเองนะคะ repayment นะคะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็รอรอคนมาปล่อยเงินให้เรายืมนะคะอ๋อไปดูข้างบนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ เจ็ดหมื่นสามพัน ข้างล่างจำได้ไหม มันจะเป็นเงินค้ำประกัน อันนี้เขาเรียกว่าเงินหลักทรัพย์ค้ำประกัน อ่ะ เหมือนโฉนดที่ดิน แต่ที่นี่ไม่ต้องนะคะ ที่นี่ใช้แค่เหรียญโทเค็นค้ำประกัน เราก็สามารถยืมเงินได้แล้ว หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ ตรงนี้ที่เมื่อกี้เรามีแสนห้าใช่ไหม เราโดนเอาไปค้ำประกัน เจ็ดหมื่นสามพัน เพราะฉะนั้น แปดหมื่นหนึ่งพัน นี่คือจำนวนเหรียญที่เรามีอยู่ เราสามารถเอา แปดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยไปขายเหรียญหรือว่าไปโอนให้คนอื่น หรือว่าจะเอามาค้ำประกันเพื่อเพิ่มวงเงินในการยืมก็ได้นะคะ แต่ เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยค่ะ เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยเราไม่สามารถเอาไปใช้อะไรได้เลยนะคะ จนกว่าเราจะคืนเงินเข้าไป พอเราคืนเงินเสร็จเหรียญ เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยถึงจะคืนกลับมาอยู่ในกระเป๋านี้ให้เราเหมือนเดิมนะคะ มันถือว่าเป็นเหรียญค้ำประกันนะคะ เท่านั้นเอง หลังจากที่เราคืนเงินเราก็จะได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการยืมเงินนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ